แจ๊ด ตั้งใจนะ แล้วฟังให้ดีนะ
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจไอ้แจ๊ดเหรอ
มึงอะตั้งใจนะยาวด้วย
แจ๊ดนี่แจ๊ดฟังแจ๊ดฟังเน่งแจ๊ดฟังพี่เหน่ง
แจ๊ด ฟังนะ พี่อยากจะบอกแจ๊ดว่า ความรักเนี่ยนะ มันก็เหมือนเกม action เอาตัวรอดบนมือถือนะ แบบว่าที่ต้องหาผู้ชนะเพียงคนเดียวอะในสนามรบเข้าใจป่ะ และที่สำคัญนะอิสระทุกการควบคุม ลุยได้ทุกแบบว่าจะเป็นเดี่ยวหรือว่าทีมอะนะ
จะร้องทำไมกบไทยอินเขา ให้หมดอันนี้ก่อนค่อยสะอึกสะอื้นไอ้เวน คนเราอย่ามองแคบมองให้กว้างไว้แบบพี่เหน่งเขา
ใช่ Free Fire เลย Free Fire เลย
ไอ้เหน่งมันก็มีเหตุผลดี
ไม่ คือ
แจ๊ดฟังพี่ก่อนนะตั้งสติ แจ๊ดต้องมีสติ
มึงอะร้องอย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นทองวันนั้นก็ร้องไม่หยุด วันนี้ก็ร้องอีกแล้วมีอะไรก็ออกลูกร้องไห้ร้องไห้ ตอนทำไม่คิด
sensitive คนมัน sensitive
มีมันนี่เซ็กซี่มันก็เกิด ไอ้คนรอบข้างเนี่ยมันสำคัญด้วยนะนึกไว้เลยว่าผู้หญิงเนี่ยเปรียบเสมือนเสื้อผ้า
ยังไงพี่เบิร์ด
มันขาดไปเราก็อยู่ได้แต่เพื่อนพี่น้องนี่เปรียบเสมือนแขนเหมือนขาถ้าขาดขึ้นมามึงไปไหนไม่ได้ นี่เรื่องจริง
ผมลืมไม่ได้พี่ผมรักเขา
เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่พอมีปัญหาอะไรเพื่อนฝูงนี่เคลียร์ได้ พวกกูก็เล่นละครปลอบใจจนมันเข้าทางเดี๋ยวมันก็ให้อภัย ใช่ป่ะ กูพูดทุกอย่างสร้างภาพให้มึงดูดี เนี่ยพอมึงร้องไห้นิดนึงทุกอย่างโอเค เดี๋ยวก็เอาใหม่ได้แล้ว เพราะนั้นมึงใช้ชีวิตได้เต็มที่ มึงจะมีอะไรมึงจะผิดเท่าไหร่บอกเลยเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปปั้นหน้าเล่นละคร ให้มันเชื่อเองอ่ะ
ผมไม่ทำอีกแล้วผมสัญญาผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
เฮ้ยทำได้พวกเรายังอยู่
ผมสาบานเลยต่อให้มีพี่ไปง้อผมก็ไม่ทำอีกแล้ว
โถหัวงอกหัวดำนี่ไปด้วยกันหมด เนี่ยมึงโง่จะตาย พูดอะไรมันก็เชื่อ
ผมร้องออกมาจากใจพี่ผมไม่ได้แสดง
เฮ้ยกูรู้วันนั้นมึงนั่งแสดงเนียนมากนะเว้ย
เฮ้ยแจ๊ด
บอกมันบ้างสิบอกน้องมัน
มึงอย่าไปคิดมากนะเว้ย ชีวิตคู่นะเว้ยเหมือนกับซิปอะ
ยังไงวะ
มันต้องขนานคู่กัน
อะไรครับเนี่ย
มันจะได้เข้าล็อกไง
ปรัชญา
ชีวิตคู่คืออะไรนะ
สิบ
เหมือนซิป
ปรัชญา เหมือนซิป
ชีวิตมึงอะเหมือนตีนตุ๊กแก
ยังไงอ่ะ
เกาะอะไรก็ติดไม่เห็นไม่เกี่ยวอะไรกับซิปเลยให้ปอบน้องมันไปเกี่ยวอะไรกับซิปกับเซิร์ฟ
ไอ้ตีนตุ๊กแกคืออะไรพี่
ตีนตุ๊กแกด้วยเอาสองอันเลย ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง สีปีตุ๊กแก
อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้แม่เจ้า
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี